อันนี้
เขาบอกว่าขวา
เรามาถึงปากทางเข้าเขื่อนแล้ว ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดินทางไปซื้อกุ้ง ปากทางเข้าเขื่อนนี้ก็มีร้านขายกุ้งหลายเจ้าเหมือนกันนะ ก็ลองสังเกตดูเอานะคะเพื่อนๆสี่แยกไฟแดง เออไม่ใช่สี่สามแยกไฟแดงนะ ตรงเลี้ยวขวา
อันนี้คือที่ไหนที่เขื่อนอะไร
ปากทางเข้าเขื่อนลำปาว กาฬสินธุ์
เข้าเขื่อนไปเลย เข้าเขื่อนไปเลยตรงนั้นหน้าโรงเรียนนั่นไง
โอ้โอ้
ไม่ใช่ร้านของ
นะครับ
นี้เราก็มาถึงจุดนัดพบนะคะที่ตอนแรกนึกว่าเป็นแผง แต่อันนี้ก็คือเขาจะเอาเขาใส่รถฟอกอากาศไปนะคะกุ้ง
โอเคเมื่อกี้ผิดเจ้านะครับ
ขี่ผิดจ้า เพราะว่าจะบอกว่า ถ้ากาฬสินธุ์อะ แหล่งซื้อกุ้งอะมันจะอยู่ที่บ่อกุ้งอะจะอยู่เส้นปากทางเข้าเขื่อนนะคะเขาจะมีบ่อกุ้งเยอะ แล้วเขาจะขายหลายเจ้าเมื่อกี้นี้ไปจอดรถไทยเขาผิดคัน
กุ้งบ่มีเส้นหลังบ่
โอ้โหตัวนี้ไม่พอ
แม่นบ่
ไอ้นี่ไปให้ให้เขาไปส่ง
อืมรวมสิบโลแล้วไปส่งถึงที่เลยใส่ออกซิเจนไปเลย เอาดูตรงนี้นี่ไม่แกะดูก่อนแกะเลย
สดๆจากบ่อ
แกะดูเลยสดๆครับกุ้ง
สดๆเลย ยังดิ้นอยู่เลย สดๆจากบ่อ
สรุปนะคะ วันนี้เราซื้อกล้องทั้งไอ้ซื้อกุ้งทั้งหมดสามโล กุ้งสองโลถุงเนี้ยสองโลนะคะไซส์กุ้ง
สดๆเลย
ก็ตัวใหญ่มันก็ใหญ่
จากบ่อนะครับยังไม่ตาย
โอเค
อีกสักพักคง
คงจะตายเพราะว่าไปเผาไฟ